บุตรเอ๋ยบุษบกแก้วสีแววแสงวับชายชัน ห้ายอดเห็นเยี่ยมเทียมวิมาน แก้วประพานกาบเพชรสลับกัน ชั้นเหมช่อห้อย ล้วนพลอยบุตร บัลลังก์ครุฑ ลายเครือ กระหนกคัน ภาพรายพื้นรูปเทวัน คนทันขั้นเทพกินนอน เลื่อนเมฆลอยมา ในอากาศ อำไพ โอภาสประพัดสอน ไขแสงแข่งสีสสิธร อัมพรเอี่ยมพื้นพยมพราย ดังพระจันทร์เดินจรส่องดวง และเฉิดลอยช่วงจำรัดชาย ดาวกราดดาดเกลื่อนเรียงราย เร็วคลายรีบเคลื่อนเลื่อนลอย